ชึบชึบยินดีต้อนรับเข้าสู่KaChaPond Channel นะฮะ ถึงแม้คลิปในวันนี้พี่จะเปิดตัวหน้า Endless Mode ก็ตามนะฮะ แต่พี่ก็ไม่ลง Endless นะครับ พี่เพิ่งน้อยใจมาเว้ยเห็นปะพี่ไปได้แค่ wave ร้อยสองโซโล่แทบตายได้แค่ wave ร้อยสอง <laughs> คือแบบท้อแท้มากๆเลย เอาเป็นว่าคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ จะเป็นตัวละครหนึ่งที่พี่ชอบมากๆเลยในซีรีส์หลัก ในจักรวาลหลักอ่ะก็คือตระกูลนี้นะครับ Titan Speakerman ใน อี พี ล่าสุดนะครับพี่ชอบฉากนี้มากเลย รู้นะว่าแค้นแต่ก็แบบ <laughs> คือดูไอ้สองตัวที่ยืนดิ <laughs> อารมณ์แบบต่อยเลยพี่ต่อยเลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฉากที่ตึงตาใจและพี่ชอบพอตัวเลยอ่ะกลับมาที่ตัวเกมนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ เรื่อง cooldown ทั้ง สามตัวเนี่ยจะเป็นตัวละครที่สตาร์ตตั้งต้นน่ะ cooldown หนึ่งวิเท่ากันหมดเลย แต่ว่า damage ที่แตกต่างคือแตกต่างกันมากๆนะครับ โดยเฉพาะ Hyper Upgrade Titan Speakerman นะครับ การที่ลงมาเลยมันเป็น เอ โอ อี เลยเว้ยก็เรียกได้ว่าถ้าลงตัวแรกก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ เพราะว่าส่วนมาก Titan Speakerman อ่ะหรือร่างอัปเกรด Titan Speakerman อ่ะมาถึงเลเวลแรกอ่ะมันจะตีเป็นเป้าหมายเดียวเนาะ ส่วนตัวพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราเอาไปลง Nightmare เนี่ยแบบใช้ สาม ตัวเนี่ยมันจะผ่านหรือเปล่าเนาะ ก็ใครที่เป็นสายชอบ Titan Speakerman สามารถคอมเมนต์บอกนะครับพี่ผมชอบตัวนี้มากๆเลยชอบกว่าตัวอื่นเพราะแบบตัวนี้มันดูโหดดีตัวนี้มันดูแบบสีสันดีไซน์ออกมาสวยอะไรอย่างงี้ก็สามารถคอมเมนต์พิมพ์บอกกันได้นะครับ อ่ะเราเอา สาม ตัวนี้ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวขอเพิ่มตัวละครขึ้นมาเนาะ ด้วยการที่มันเป็นตระกูลไททันอัปเกรดหรืออะไรพวกนี้ก็ตามนะครับ เงินในการลงเนี่ยมันใช้เยอะมาก เพราะงั้นนะครับพี่ก็จะทำการเพิ่มตัวละครที่รักของพี่อีกตัวละครนะครับ ก็คือไททันซันต้าทีวีแมน <laughs> แม่งกลายเป็นไททันทุกคลิปเลยวะไหนๆคลิปนี้ก็เป็น speaker แล้วก็เอาตัวนี้ไปแล้วกันเนาะ Speaker Woman Road Farm นะครับ พี่คิดไปเองหรือเปล่าว่าถ้าเทียบกับ Pumpkin Farmer มันดูดีกว่ายังไงไม่รู้อะอ่ะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราใช้ ห้า ตัวละครนี้แล้วกันเนาะโอเค ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง สองหมื่นสองพัน Subscribe แล้วก็มาไกลมากจากธันวาปีแล้วยังแค่ สามพัน อยู่เลยนะฮะโอเค แล้วก็สำหรับใครที่หาตัวละครใช้ไม่ได้อยากได้ตัวละครราคาถูกพี่ขอแนะนำที่เว็บนี้เลยครับจะหาตัวละคร Toilet Tower Defense ดีๆทั้งทีก็หาไม่ได้ จะสุ่มเองก็เกลือ วันนี้พี่ก็เลยมีร้านดีๆมานำเสนอ Bew PaKorn ร้านค้าดีมีคุณภาพที่มีตัวละคร Toilet Tower Defense สุดตึง ที่มีให้เลือกซื้อมากมาย และนอกจากนี้ยังมีบริการอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไก่ตัน Blox Fruits หรือจะเป็นบริการต่างๆใน Pet Simulator เก้าสิบเก้า ก็ตาม ทุกอย่างปลอดภัยการันตีได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน และที่สำคัญนะครับ ตัวละครมีให้ซื้อแทบทุกตัวเลย ตัวใหม่มาปุ๊บ มีขายให้ปั๊บ สินค้าถูกๆสุดคุ้ม นึกถึงตัวละคร Toilet Tower Defense ก็ต้องนึกถึงร้าน Bew PaKorn เท่านั้น พี่ขอขอบคุณน้องปักนะครับด้วยนะครับที่ทักเฟซมาก็ส่ง fan art มาเยอะมาก น้องปักนี่ก็เป็นคนที่ติดตามพี่มานานมากแล้วก็หลายครั้งนะครับที่แบบจะเป็นคนต้นๆเลยที่แบบมาพิมพ์ในคอมเมนต์พี่นะก็ขอบคุณมากนะครับน้องอยากโดนพี่ตอกใช่ไหม <laughs> แต่ละภาพนี่แบบอ้อนตูดมากเลย ไม่ก็น้องอยากตอกพี่ใช่ไหม <laughs> เออชอบชอบชอบขอบคุณสำหรับ fan art มากๆนะน้องนะอ่ะเดี๋ยวเรากลับที่คอนเทนต์หลักของเราดีกว่า พี่ว่านะไอตัวละครที่ใช้เงินเยอะเนี่ยทุกด่านเลยไม่ผ่านเว้ยด่านเดียวที่จะผ่านได้น่าจะเป็น Palm Paradise ก็นะ map มันมันไกลสุดอะเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองลง Palm Paradise ดูแล้วกันเนาะพี่กำลังคิดอยู่ว่าเราสามารถเก็บเงิน สองพัน โดยที่แบบไม่ลงตัวอะไรเลยแล้วลงตัว hyper ทีเดียวจะรอดปะวะก็เดี๋ยวช่วงแรกเราลองวางแต่ตัวทำเงินเนาะวางให้ครบเสร็จแล้วก็ลองดูแล้วกันว่า hyper เนี่ยจะแบกได้หรือเปล่าอ่ะ wave ที่ห้าเราก็วางตัวทำเงินครบแล้วนะครับแล้วก็มีการอัพไปนิดนึงด้วยโอ้ขอบคุณสำหรับ subscribe ครับผม อืม คิดว่าเก็บเงิน สองพัน จะพอหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เงินครบ สองพัน เลยแล้วกัน โอ้ wave ที่ แปด เงินพอเว้ย สองพัน ยังไม่แตกกันเนี่ยนึกว่าจะแตกแล้วทำเป็นเล่นไปถ้าสมมติเราลง hyper ได้เนี่ยก็คือมีโอกาสที่แบบจริงๆนะเราสามารถใช้ hyper ตัวเดียวในการผ่านด่านได้เลยนะอย่างนั้นนะคือเลเวลหนึ่งอ่ะมัน damage สองพันห้าร้อยระยะ ยี่สิบห้า cooldown หนึ่งวิแต่ damage เป็น เอ โอ อี นะเว้ย เอ โอ อี เลยนะถ้าเทียบกับร่างอื่นเช่นอัปเกรด Titan Speakerman เนี่ยร่างนั้นก็ต้องอัพก่อนเนาะถึงจะเป็น เอ โอ อี ได้ส่วนร่าง Titan Speakerman อ่ะอันนั้นคือเป้าหมายเดียวอย่างเดียวเลยใช่ปะถ้าจำไม่ผิดตอนแรกอ่ะพี่คิดว่าฐานเราจะต้องแตกแล้วเว้ย wave ที่แปดเราไม่ได้ลงตัวละครเลยไหนเดินไปดูเลือด <laughs> เหลือโคตรน้อย <laughs> คือถ้าหลุดไปสักตัวนี่ตอนนี้อวสานแล้วนะงั้นก็เดี๋ยวเก็บเงิน สี่พัน ละกันไปขึ้นเลเวลสองเลยพี่คิดว่านะถ้ามันลงอย่างเงี้ยได้มันมีโอกาสนะที่แบบใช้ hyper ตัวเดียวเนี่ยแบกจบ Nightmare ได้เลยก็น่าจะเป็นตัวละครที่โกงพอตัวเลยครับอ่ะ ขึ้นเลเวลสองนะครับ damage สามพันห้าร้อยระยะสามสิบห้า cooldown ศูนย์จุดห้า เอาง่ายๆเลยพี่แก damage หนักหน่วงมากเลยเว้ยคือพี่ก็ใช้ตัวนี้ในการ solo end raid แหละถึง wave ที่หนึ่งร้อยสองแล้วก็ไม่ผ่านนะครับก็ชิบหายอยู่ไม่รู้ว่าจะขึ้น wave หนึ่งร้อยสิบได้มันต้องลงสองคนหรือเปล่าเนาะก็คือปกติพี่ลงคนเดียวไงถ้าลงสองคนเลือดมันเยอะขึ้นน่ะก็เลยไม่กล้าลงอ่ะตอนนี้ Speaker Woman รถฟาร์มของเราก็เลเวลตันหมดแล้วนะครับเอาจริงป่ะคือลงตัวเดียวชีวิตมันดูสบายมากเลยอันนี้คือ auto skip ยาวๆเลยนะก็เดี๋ยวเราเก็บเงิน หกพัน นะครับในการอัพตัว hyper เนาะ เนี่ยแม่งแค่เลเวลสองก็ damage โหดแล้วอะแม่งผ่านแบบ easy เลยเว้ย อ่ะเงินก็ขึ้นเลเวลสามได้แล้วนะครับ damage หกพันห้าร้อยระยะสี่สิบ cooldown ศูนย์จุดห้า เอ โอ อี วิละ หมื่นสามพัน อะคิดดูดิแม่งแม่งเยอะมากเลยนะ rate ศูนย์จุดหนึ่ง เท่ากันแท้ๆแม่งโหดกว่า spider หลายเท่าเลยเวนแต่เข้าใจนะตัว spider ตัวนั้นมันเขาเรียกว่าไงอะ กล่องมันราคาถูกกว่าเยอะนะอันนี้มันกล่องละห้าร้อยนี่คือโคตรเยอะเลยแล้วตอนนี้คือ gem หายากมากแล้วก็ influ ที่แบบเป็นสายเติมของยูทูบเบอร์ต่างชาติเงี้ยเขาแต่ก่อนเขาแบบเติมมาแจกขายเยอะเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีละอ่ะก็เดี๋ยวเก็บเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับขึ้นเลเวลสี่ ก็ใกล้ละคิดว่า wave ต่อไปก็น่าจะพอเนาะอ่าขึ้น wave ต่อไปโอ้ขาดนิดเดียวนะครับ เอ่อโอเคพอละ เลเวลสี่ damage หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับ cooldown ศูนย์จุดสี่ ระยะ สี่สิบห้า โคตรกว้างโคตรตึงโคตรเอาโคตรโหดเลยไหนคิดเห็นกันยังไงกันสำหรับตัว hyper อัปเกรด Titan Speakerman กันบ้างก็คอมเมนต์มาได้นะว่าเฮ้ยแม่งโหดมากเลยพี่อยากได้จังเลยแต่ราคาตอนนี้ก็แพงอยู่นะ สองพันห้าร้อย บาท สามพัน ประมาณนี้เลยคิดว่าเลเวลตอนนี้น่าจะแบกเลยแล้วเดี๋ยวเราไปอัพซันต้าทุกตัวให้เลเวลตันก่อนดีกว่านะครับ อ่ะ wave ที่ ยี่สิบเจ็ดซันต้าก็ตัน สาม ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับตัวฟาร์มเงินของเราทุกตัวก็เลเวลตันหมดแล้วนะฮะทีนี้ก็มานั่งอัพ hyper ยาวๆเลยจริงๆอ่ะเหมือนแค่ลง hyper ตัวเดียวแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ผ่านได้นะอ่ะเดี๋ยวพี่จะยืนนิ่งๆแล้วก็รอเงิน สามหมื่นห้าพัน เนาะอยากรู้ว่ามันจะรอดขนาดไหนเว้ยแต่ระหว่างทางพี่เขาฝากร้านที่เติม Robux และปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่มีเกมมากมายให้คุณได้เลือกเติม ในราคาถูกสุดคุ้ม โคตรปัง และโคตรไว แถมยังมีบริการขายบัตรเติมเกม Roblox gift card จะซื้อไปเติมเอง จะซื้อเป็นของขวัญก็ยังได้ หรือจะเป็นบัตรกำนัลบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกเพียบ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์สามารถเข้าไปลองซื้อบัตรหรือเติมเกมในราคาถูกคุ้มๆกันได้แล้วที่ Richman Shop เท่านั้น
คือ คือแค่มันเลเวลสี่มันก็แบกได้แล้วอะแล้วถ้าสมมติเลเวลห้าเนี่ยจริงๆ ดีไม่ดีลงแค่ตัวเดียวก็ผ่าน Nightmare ปะเนี่ย อ่ะตอนนี้พี่ก็วางตัวอัปเกรด Titan Speakerman เพิ่มแล้วนะครับ คือเอามาแต่ไม่ลงมันก็ยังไงอยู่ปะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบดูแล้วกันว่า สองตัวนี้มันมีความดีไซน์ที่แตกต่างกันยังไงนะ แต่สิ่งหนึ่งที่พี่เห็นและขัดใจเว้ยคือลำโพงของตัว Hyper อัปเกรด Titan Speakerman เนี่ยมันมีแค่ข้างขวาข้างเดียวปะอันใหญ่ๆ ข้างซ้ายมันไม่มีเว้ยแต่ก็เข้าใจนะอิงตามเนื้อเรื่องหลักมันก็มีแค่ข้างซ้ายข้างเดียวอะเนาะพี่แค่แบบขัดใจนิดนึงแบบแม่งขาดขาดไปข้างหนึ่งแล้วมันดูไม่ balance เว้ยแต่ก็อืมเท่ไปอีกแบบอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาอัพตัวอัปเกรด Titan Speakerman ให้ขึ้นเลเวลสี่เลเวลสุดท้ายละจริงๆเนี่ยดีไซน์สองตัวละครนี้ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะเมื่อเทียบกับไอตัว Titan Cinema Man เห็นปะอันนั้นคือแม่งเป็นอัปเกรด Titan Cinema Man ปุ๊บดูหล่อเท่ขึ้นเยอะอ่ะ Titan Speakerman เราก็ลงแล้วอัพให้ตันเลยนะครับเทียบจากซ้ายไปขวารู้สึกยังไงบ้างแบบชอบดีไซน์ตัวไหนมากสุดส่วนตัวพี่ชอบร่างอัปเกรดธรรมดาว่ะ Hyper มันมันก็เท่แหละแต่รู้สึกว่ารู้สึกอัปเกรดธรรมดามันดูดีกว่าเฉยอ่ะตอนนี้ก็ลงทุกตัวแล้วพี่ก็คงไม่ลงอะไรเพิ่มแล้วเดี๋ยวลงตัว Hyper อย่างเดียวเลยให้มันแบบผ่านด่านไปคือตอนนี้เป็นอะไรที่ชัดเจนมากเลยนะว่า Hyper อัปเกรด Titan Speakerman เนี่ยตัวเดียวสามารถผ่าน Nightmare ได้แบบชิลๆเลยแต่บังคับนะใช้ได้แค่ Palm Paradise map อื่นพี่ว่าไม่รอดเว้ย map อื่นมันสั้น map นี้มันยาวแบบของพี่อะพี่เข้าใจอืมเออแต่มันทำเวลาให้ดีอยู่นะทำไปเล่นไปแต่คิดว่าก็คงไม่แบบไม่เร็วถึงขั้นแบบสิบห้านาทีจบอะแต่คือตอนนี้ที่ดูดูอะมันเป็นตัวละครหนึ่งที่คุ้มค่าที่ว่าใช้เงินในการอัพสูงนะแต่ก็แบกได้ไกลแต่กว่าจะเลเวลตันก็นานอยู่นะเนี่ยก็เล่นไปที่ wave สามสิบเก้าแล้วอะตัวที่สองเนี่ยพี่ลงตอน wave สามสิบสองใช่ไหมเลเวลตันตอน wave สามสิบเก้าก็ใช้เวลาไปเจ็ด wave อะอ่าแล้วก็จะมีดราม่าด้วยว่าทำไม Hyper อัปเกรด Titan Speakerman โหดกว่าอัปเกรด Titan Cameraman คือ ไอตัวนี้มันร่าง Hyper เว้ยถ้าอนาคตตัว Cameraman มีร่าง Hyper หรือ Cinema มีร่าง Hyper ก็อาจจะโหดกว่าก็ได้ไว้รอดูในอนาคตดีกว่าอ่ะตอนนี้ก็ wave ที่สี่สิบแล้วนะครับก็ใกล้จบแล้วถือว่ามันมันแบกง่ายเกินอ่ะตอนแรกคาดหวังว่ามันต้องเหนื่อยมากๆเว้ยกลายเป็นว่ามันมันไม่เหนื่อยเลยรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ทำคลิปรีวิวตัวอะไรวะตัวไททันเนาะ Titan Clockman กับ Titan Drillman ก็เอาแบบนี้อันนั้นโคตรเหนื่อยอันนี้แม่งสบายกว่าเยอะเดี๋ยวพี่ขอกอคลิปดูแล้วกันนะว่า wave สี่สิบถึงห้าสิบจะแบบใช้ speed เร็วขนาดไหนระหว่างทางเนี่ยพี่ขอคุยเรื่องนึงก่อนคือหลายคนขอให้พี่แจกตัวละครใช่ไหมก็เทศกาลวาเลนไทน์เนี่ยเดี๋ยวถ้าพี่เก็บครบร้อยกล่องปุ๊บเดี๋ยวพี่จะมาแจกตัวละครนะแต่ก็ต้องพูดตรงๆว่าไม่ได้แจกครบทุกตัวแล้วก็อาจจะแจกแค่ตัวฟาร์มกับตัวคิวปิดนะครับตัว mythic ตอนนี้ยังไม่แจกเพราะว่ามันราคาสูงเนาะตัวหนึ่งอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยบาทคือถ้ามันตัวละครเท่ากับพวก mythic ธรรมดาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบอันนั้นคือพี่แจกได้เว้ยแต่สมมติร้อยกล่องแล้วสุ่มได้สักประมาณ สามสี่ ตัวอาจจะแจกตัวหนึ่งก็ได้ก็เดี๋ยวรอบนี้พี่จะหาวิธีแจกที่ดีที่สุดแล้วกันรอบก่อนทำวงล้อเนี่ยร้อยคอมเมนต์มันก็ดูแบบเหนื่อยเนาะก็เดี๋ยวครบร้อยกล่องแล้วค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าสำหรับตัว Hyper อัปเกรด Titan Speakerman ก็สรุปนะครับว่ามันสามารถแบก Nightmare ได้โดยที่มีแค่ตัวมันกับตัวทำเงินก็สองตัวก็รอดแล้วก็จริงๆไม่ต้องมีตัวอื่นก็ได้ <laughs> เท่าที่ดูมาเห็นป่ะพอเราลงตัวแรกเกมมันก็เดินง่ายสบายๆเลยไหนๆเงินก็เหลือเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปวางตัวอัปเกรด Titan Speakerman กับตัว Titan Speakerman เพิ่มแล้วกันเนาะให้แบบมันดูสวยงาม พี่สงสัยว่าใครพอมีเทคนิครู้ไหมว่า end rate เนี่ยจะไปร้อยสิบบวกนี่คือต้องลงสองคนเท่านั้นปะลงคนเดียวพี่ว่ามันมันไม่น่าจะถึงเว้ยอาทิตย์นี้พี่พยายามให้มันติด top ร้อยก็ก็คงไปไม่ถึงก็เดี๋ยวรอสัปดาห์หน้าแล้วกันเนาะอ่ะบอสไมเคิลแจ็คสันโผล่มาแล้วนะครับเลือดสองล้านห้านะฮะเดี๋ยวดูเลือดหายแบบไหลเป็นน้ำพี่คิดว่าเดี๋ยวพอระบบ market มาราคาแม่งตกนั่นเลย เห็นว่าตอนนี้กำลังเอาระบบ Marketplace มาเนาะก็สามารถซื้อขายตัวละครได้เลยโดยที่แบบเราไม่ต้องไปหาแลกอะไรอย่างงี้ก็น่าจะดีขึ้น แต่ก็หลายตัวคงราคาตกอ่ะยิ่งตัว mythic ทั่วไปนี่ขายตัดราคากันแน่นอนอ่ะก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับใช้เวลาไป สิบเจ็ดนาทีเจ็ดวินาทีจริงๆอ่ะเร็วกว่านี้พี่ไปพลาดช่วงนึงคือเราไม่ได้กด auto skip นะครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็เล่นตัวละครตัวที่พี่ชอบแล้วกันชอบจากตัวซีรีส์จักรวาลหลักเนาะผลลัพธ์ออกมาค่อนข้างผิดคาดแล้วกันตอนแรกคิดว่ามันคือต้องลำบากกว่านี้คิดว่าต้องแบบวางตัว Titan Speakerman อย่างเดียวก่อนแต่ไม่คิดว่าแบบเฮ้ยเราจะมีเงินเก็บ สองพัน แล้วก็ผ่านได้เลยเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับในคลิปหน้าก็คงเป็นคลิปวงล้อเหมือนเดิมพี่พยายามทำวงล้อวันเว้นวันเนาะไม่ก็อาจจะเป็นคลิป end raid ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันเนาะโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย